เจ้า วันนี้จะแก๋งอ่อมไก่นะเจ้านะ ขั้นตอนนี้ตำน้ำพริกก่อนเจ้า เกลือหนึ่งจ้อน ผักชี เม็ดผักชี ตะไคร้ หัวข่า ขมิ้น หอมแดง หอมขาว รากผักชี รากผักชี พริกสิบกว่าเม็ด กะปิปลาร้าอย่างละหนึ่งช้อน พอพริกละเอียดก็ใส่กะปิปลาร้าลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็เอาไก่ ไก่มาสับ เสร็จแล้วเราก็เริ่มคั่วไก่ได้แล้วเจ้า แค่กินเมื่อใดก็ลูกจาน ลูกจานเจ้าพี่น้อง คั่วแกงเมื่อใดก็ลูกจานร่อนไปจานเห็ดไก่ มันหอมอ่ะเจ้าคั่วพริก จามตลอด คั่วโคเลโคเลโคเลให้มันหอมเจ้าความหอมจะเอาน้ำใส่ ใส่มะกรูดคั่วตัว ถ้าคั่วแกงไก่แกงจิ้นแกงหยังป้าจะชอบเอาใบมะกรูดคั่ว เพราะว่ามันหอมเจ้า เอาใส่ตอนเขาคั่วนะเจ้า กลิ่นใบมะกรูดมันออกมาจะได้หอม หอมเจ้า แกงหิมหัวบ้าน มันโล่งดีเจ้า ระหว่างรอแกงไก่ให้สุก เราก็มา คั่วปลาเจ้า คั่วปลาแจ้เกลือ แช่น้ำเกลือ ปกติคนเอาแจ้ปะเกลือเม็ดเจ้าตอนนี้เกลือเม็ดมันมีเจ้า มันผูกเขาแจ้ไว้คืนนึงผูกเขาก็เอา แจ้เสร็จแล้วเขาก็เอาออกน้ำไว้คืนหนึ่งวันผูกเขาเอาแป้งปลาแดดเดียวเจ้า จะทำปลาแดดเดียวเจ้า แช่น้ำเกลือไว้ วางนี้เราตั้งแกงไก่ไว้ก่อนเจ้า เพราะว่าไก่มันเหนียวต้องตั้งไว้เป็นเมินอยู่เจ้า เราก็ทำอย่างอื่นแทน แช่น้ำเกลือเสร็จแล้วเราก็เอามาล้าง มาล้าง นี่เราก็ไปขว้างเจ้าจะเราไปขว้างข้างนอก เสร็จแล้วเจ้า ปลาเราก็เสร็จแล้วเจ้า แล้ววันพุธเราก็เอาไปตากแดดเจ้า เป็นปลาแดดเดียวเจ้า ตรงนี้แกงไก่เราก็สุกแล้วเจ้า ใส่ผงนัวเห็นน้อยเจ้า ใส่ลงชูเห็นน้อยเจ้า บอกแล้วเจ้า แกงไก่กระซุกพร้อมเสิร์ฟได้แล้วเจ้า เสร็จแล้วเราก็เอาผักชีโรยหน้าเห็นเจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แกงอ่อมไก่